จะเห็นว่าการแก้ปัญหาวิธีนี้ จะใช้สิ่งอื่นมากลบเกลื่อนสิ่งที่ตัวเองด้อยถ้าใครมาเย้าจุดด้อยก็อาจมีปฏิกิริยาในทางลบขึ้นมาทันที หรือบางรายอาจปลอบใจ โดยยกสิ่งที่ตัวเองทำได้อีก ได้อีกอันมากลบเกลื่อน แต่ถ้าขาดปัญญาเข้าใจสภาพของความแท้จริงในจุดที่ตัวเองด้อย เผลอๆบางทีก็อาจเป็นโรคประสาทได้ในอนาคต เช่นยังไงบ้าง เช่นอะไรบ้างเนี่ยตอนนี้ใครนึกออกบ้าง อ้าวเป็นโรคประสาทได้นะ ถ้าสมมติว่าเห็นเป็นปมด้อยตัวเองมากๆเข้ามากๆเข้ามากๆเข้ามันคิดมากๆเข้ามากๆเข้า เป็นโรคประสาทได้ คือว่าคนเราเนี่ยบางทีมันมีปมด้อยเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วมันก็กลัวเนี่ยแหละกลัวคนจะมาแซวกลัวคนจะมาว่ามันก็คิดอยู่แต่เรื่องเนี้ย สังเกตไหมบางที ตัวเราเองเนี่ยเราเราลองนึกจากตัวเราเองบางทีเรามีเรื่องบางเรื่องที่เรารู้สึกเป็นปมด้อยของเรา เพราะกลัวใครจะมาสะกิดกลัวใครจะมากิดเพราะพวกนี้บางทีระแวงระแวงเรื่องนี้นะเวลาพูดอะไรกับใครบางทีเขาไม่ได้นึกถึงเรื่องนี้หรอกนะแต่บังเอิญพูดแล้วคำพูดมันอาจจะแวบๆมาในทางนี้เนี่ยเอาแล้วเรา ชักระแวงแล้วไอ้นี่สงสัยมาว่าเรา มาด่าเราหรือว่ามาแกล้งเรา อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยมันมันระแวงมันมันชักประสาทหนักๆเข้าก็เวลาใครพูดอะไรมาก็คิดแต่ว่าเขาจะมาพูดเรื่องเนี้ยคิดแต่ว่าเขาจะมาพูดเรื่องนี้ทั้งทั้งที่ความเป็นจริงเนี่ยเขาเจตนาอื่นเขาพูดเรื่องอื่นแต่มันระแวงแล้วมันมันเลยประสาทแล้ว คราวนี้บางทีใครจะพูดเรื่องอะไรเนี่ยก็คอยนึกแต่เรื่องนี้ จนกระทั่งหนักเข้าหนักเข้าอยู่ในภพตัวเองเลย คนอื่นเขาพูดเรื่องอื่นกันอยู่แท้ๆไอ้คนนี้มันก็คิดเรื่องเรื่องเนี้ยจมอยู่กับเรื่องเนี้ย จนกระทั่งประสาทจริงๆอะนะแต่ตอนนี้ยังนึกไม่ออกว่าเรื่องอะไร
ไม่แน่ใจเหมือนกันเนี่ย
แหมเอาของจริงเลยเหรอ
ผิดหวังเรื่องเรียน
ผิดหวังเรื่องเรียนเออ
ไม่สมใจที่ตัวเองตั้ง
เออเพราะบางทีใครมาพูดเรื่องเรียนไม่ได้นะ
ค่ะ
ถ้าพอพูดเรื่องเรียนเรื่องเรียนปั๊บโอ้โหเอาละเอาละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะว่าอะไร
เรียนด้วยกันเนี่ยไม่ยอมพูดหน้ากัน
อ๋อ ไม่กล้าไม่กล้าเจอหน้าเพื่อนเลย
อยากเจอไม่อยาก
สอบตกหรือไง
คือที่แรก
หรือว่าเรียนไม่เก่ง
สอบทุนเรียนได้สัตวแพทย์แล้วแล้ว
อ๋อตอนแรก
อยากจะ เรียนไป
ตอนแรก สอบได้ สัตวแพทย์
ก็ไปเรียนแล้วปีหนึ่ง
ไปเรียนแล้วหนึ่งปี
พอเรียนฝันจบ
พอเรียนไปเอาได้ฝึกผ่าศพมั่งอะไรมั่ง
อะไร
กลัวจะบาป
ก็เลยอยากจะไปเอ็นใหม่ไปเอ็นเข้า
จะไปเอ็นใหม่ จะ
ตั้งใจว่าเอ็นเข้า
จะไปเอ็นเข้าวิศวะ และเอ็นไม่ได้เหรอ
เอ็นไม่ได้
เอ็นไม่ได้
ซ้ำกวดวิชาซ้ำอยู่สามปี
กวดโอ้โหสามปีเลยเหรอ
กวดเอ็นกวดเอ็นกวดเอ็น
กวดเอ็นกวดเอ็นสามปีเนี่ยนะจะเข้าวิศวะให้ได้
ค่ะทีนี้พอผิดหวังแล้ว เบลอเลยทีนี้ไม่เอาอะไรเลยแล้วก็วาง
ปรากฏว่าสามปีนี้ก็เข้าไม่ได้สักทีหนึ่ง
อ่า
ตอนนี้เลยเบลอเลย
นั่นแหละ ว่า
น้อยใจเสียใจ
ทุกอย่างแล้วอายเพื่อน
อายเพื่อน
เป็นประสาท
เลยประสาทไม่ดีเลย นั่นแหละมันมันมีผลจริงๆแล้วคือ ที่มันเป็นถึงขั้นนี้เพราะว่ามันมันยึดมั่นถือมั่นมากจะต้องเอาให้ได้ต้องเอาให้ได้ต้องเอาให้ได้มันมันปรับเปลี่ยนจิตไม่ได้ เข้าใจไหมไม่ไม่ว่าจะเรื่องไหนก็ตามอันนี้ยกตัวอย่างแค่แค่เรื่องที่โยมยกตัวอย่างมานะแต่ความเป็นจริงแล้วบางทีเนี่ย บางครั้งไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยเอาจำได้ไหมหนังสือพิมพ์ที่เคยลงอ่ะ เขายึดว่าเขาต้องสอบให้ได้ที่หนึ่งเขาต้องสอบให้ได้ที่หนึ่ง มันปรากฏว่าพอสอบได้แค่ที่สองเท่านั้นเอง สอบได้ที่สอง โอ้โหฆ่าตัวตายประสาทจริงๆเลย แค่สอบได้ที่สองอ่ะ ก็ยังเก่งนะที่จริงใช่ไหมมันเก่งอยู่แล้วนั่นน่ะแต่ว่าไอ้ยึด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 ว่าต้องที่หนึ่งต้องที่หนึ่งห้ามที่อื่น เนี่ยมันก็กลัวมันก็อายมันก็ เสียหน้า เพราะแค่ที่สองนี่ก็ทนทนรับ สภาพของตัวเองไม่ได้แล้ว แค่นี้ หรืออาจจะกลัวเดี๋ยวคนเขาว่าโอ๊ยไม่เก่งจริงสอบได้ที่สองนี่กลัว สารพัดจะกลัวโอ้โหหนักแม่ นี่มันยิ่งกว่าประสาทอย่างนั้นเนี่ยมันฆ่าตัวตายเลย
จะคุยกับใครเขาไว้ก่อน
ฮะ
คุยไว้ว่าจะเอาที่หนึ่งให้ได้ที่หนึ่งให้ได้
เอออาจจะคุยกับใครไว้ก็ได้ใช่ไหมหรือถึงแม้ไม่คุยกับใครไว้เนี่ยแต่เขายึดเอาไว้ว่าเขาต้องได้ที่หนึ่งแน่นอน เพราะส่วนใหญ่พวกที่จะประสาทพวกนี้นะ มันมีอยู่สองลักษณะใหญ่ๆคือพวกหนึ่งคือพวกที่เก่งๆมากๆแล้วก็ยึดว่า ว่าฉันต้องเยี่ยมฉันต้องแน่ เพราะพอพลาดพลั้งอะไรนิดหน่อยนี่ไม่ได้เลยประสาทกิน อ่าส่วนอีกพวกหนึ่งคือพวกที่ด้อยมากๆเข้าใจไหม คือพวกที่อ่อนแอมากๆพวกนี้ก็ ยึดอยู่อย่างนั้นนะว่าฉันนี่อ่อนแอฉันนี่ ไม่แข็งแรงฉันนี่ ทำอย่างนั้นไม่ได้หรอกทำอย่างนั้นไม่ได้หรอกไอ้พวกนี้ก็ประสาทเหมือนกันเนี่ย <laughs> แต่มันคนละมุมนะมันก็ยึดอยู่อย่างนั้นโอ้โหบางทีเราพยายามไปพูดใช่ไหม หน้าอย่างนั้นน่ะลองฝึกไปสิเดี๋ยวมันต้องได้ต้องอะไร มันไม่มีกำลังใจไม่มีอะไรเลย มันคิดอยู่แต่ว่าโอ้ยฉันไม่ไหวหรอกฉันทำไม่ได้หรอกฉันทำไม่ได้หรอก มันคิดอยู่อย่างนั้นแหละมันยึดอยู่อย่างนั้นแหละไม่ยอมปรับจิตไม่ยอมเปลี่ยนจิตเลย เนี่ยแหละที่มันจะถึงขั้นประสาทเพราะว่ามันไม่ยอมปรับจิตไม่ยอมเปลี่ยนจิต เพราะถ้าใครเนี่ยหัดปรับจิตบ้างหัดเปลี่ยนจิตบ้างคนนั้นจะไม่ประสาทเท่าไหร่หรอก ไม่เท่าไหร่นะ <laughs> แสดงว่ามันยังจะมีอยู่บ้าง เออ
ปลอบตัวเอง
ก็จะเบา
<laughs> ใช่แต่มันก็เบาลงบ้างเพราะว่ามันยังไม่เก่งก็ต้องยอมรับว่ามันยังไม่เก่งก็ต้องมีตัวยึดอยู่บ้างแหละ อืม อาจารย์นี้ปัญหาที่น่าวิตกก็คือ เมื่อเจ้าตัวขาดสิ่งนี้ก็หาสิ่งอื่นมาชดเชย โดยที่ตัวเองก็อ่านไม่ออกว่า ทำไมถึงต้องไปทำสิ่งโน้นสิ่งนั้น จิตที่เป็นธาตุรู้อันยิ่งจึงถูกกลบเกลื่อนให้พร่ามัวไป ไม่รู้เหตุที่แท้จริงของตัวเอง ไม่รู้เหตุจูงใจที่เป็นตัวจูงนำเรียกว่าจับจิตตัวเองไม่เป็น เมื่ออ่านจิตตัวเองไม่เป็นจะพัฒนาตัวเองให้สูงขึ้น ไม่ว่าทางโลกหรือทางธรรมได้อย่างไร อันนี้ เขาก็พูดมาถูกแล้วนะ คือเขาพูดในลักษณะของคนที่จับจิตตัวเองไม่ได้ เมื่อหรืออาตมาจะพูดใหม่ ว่าคนที่ไม่ฝึกไม่ฝึกจับจิตตัวเองไม่ใช่ว่าไม่ได้นะจริงๆทุกคนมันต้องจับจิตตัวเองได้ต้องรู้อารมณ์รู้ความรู้สึก รู้สภาวะของจิตใจตัวเองทุกคนแหละ แต่ที่มันเนี่ยจับ ไม่ได้เนี่ยเพราะว่ามันไม่ฝึกจับ ส่วนใหญ่มันชอบจะไปจับคนอื่นสิ่งอื่นนอกตัวเอง แต่ไม่ค่อยจับตัวเอง อย่างเช่นพอใครโกรธใครเกลียดใครรักใครชังอะไรเนี่ยเที่ยวรู้ไปหมดแหละ บางคนเก่งด้วยนะรู้ไปทั่วเลย ว่าใครนี่ เป็นยังไงอะไรยังไงอันนั้นน่ะทำหน้าอย่างเงี้ยรู้แล้ว ว่านี่เนี่ยคิดอะไรอยู่ นะแต่ไม่ค่อยรู้ว่าเราคิดอะไร รู้แต่คนอื่นเขาคิดอะไร นะพวกนี้อาการหนัก นะแล้วว่าปฏิบัติธรรมแล้วมันมันมันเจริญยากเพราะว่าไม่ค่อยได้รู้จิตตัวเอง แต่รู้คนอื่นจังเลย นะแล้วอาตมาบอกให้ความเป็นจริงก็ไม่ได้รู้คนอื่นจริงหรอก คนที่นะตัวเองยังจับไม่ได้ตัวเองยังไม่รู้ตัวเอง ไม่มีทางหรอกจะไปรู้คนอื่นได้จริง เดาทั้งเพ เดาเขาทั้งเพ แต่บางทีมันเดาถูกบ้างบางทีมันเดาผิดบ้าง มันเป็นอย่างนั้นจริงๆมันเดาถูกบ้างมันเดาผิดบ้าง แต่ตามความเป็นจริงแล้วเนี่ย คนเราต้องรู้จักตัวเอง นะต้องจับจิตตัวเอง ต้องหัดมองตัวเอง เพราะฉะนั้นถ้าเป็นนักปฏิบัติธรรมแล้วต้องฝึกจริงๆฝึกสังเกตดูสิ ตัวเราเองเป็นยังไงอย่างเช่น ตอนที่เรารู้สึกไม่ชอบใจไม่พอใจเอาจับให้ทันแล้วเออตอนนี้ไม่ชอบใจไม่พอใจ โอ้มันชักร้อนละร้อนละ ร้อนจาก ร้อนจาก ท้องขึ้นมาหน้าอกแล้วโอ้โหมันร้อนขึ้นมาที่ ที่ที่หน้าแล้วนะหน้าแดงนะตอนนี้ มันร้อนขึ้นมาถึงหัวแล้วนะโอ้โหหัวร้อนหมดแล้วนะตอนนี้ แล้วมันรู้มันจับตามจิตไปเลยว่ามันเป็นยังไง แล้วอันนี้นี่พูดพูดออกมาเป็นสภาพร่างกายให้ฟัง แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่มีรูปร่างหรอกนะไอ้จิตเนี่ยมันไม่มีรูปร่างให้คุณจับหรอกนะที่บอกว่าจับจิตเนี่ย มันไม่มีรูปร่างตัวตนให้คุณจับนะ เพราะมันต้องอาศัยความรู้สึกเนี่ยที่คุณจะต้องรู้เอง ว่าไอ้ที่มันร้อนร้อนร้อนนี่มันโกรธแล้วนะ นะหรือว่ามันเกิดเป็น รูปจิตขึ้นมา ว่า อือหือ ตบหน้าไปสี่ห้าฉาดแล้วนะตบตบไอ้คนนั้นนะนะ แต่ตบในจิตเราเนี่ยนะจิตเราเนี่ยตบแพะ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 มันไม่แพ้นะเพี้ยเพี้ยนะไปสี่ห้าฉาดแล้วในในในจิตเราเนี่ย มันจับทันหรือเปล่าบางคนเนี่ย แค่นี้นะจับไม่ทันเลยว่าในจิตเนี่ย หยิบปืนขึ้นมายิงเขาตูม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  จับไม่ทันนะนะแต่โกรธซึ่งจริงๆเนี่ยมันต้องออกมาจากจิตเข้าใจไหม เพราะบางคนเนี่ยที่โกรธแล้วบอกไม่รู้ตัวไม่รู้ตัว ไปคว้ามีดไปคว้าปืนมา ฆ่าเขาตายไปแล้วเนี่ยบอกไม่รู้ตัวไม่รู้ตัว ก็เพราะมันไม่เคยฝึกจับ <laughs> มันพออารมณ์มันขึ้นมาเนี่ยที่เขาบอกมันหน้ามืดมันหน้ามืดเนี่ย ก็คือพวกที่ไม่ฝึกจับอารมณ์ของจิต เพราะพอพออารมณ์โทสะหรือว่าอะไรก็แล้วแต่มันเกิดขึ้นมาที่เป็นกิเลสเนี่ยมันขึ้นมาครอบงำคนนั้นก็โดนกิเลสเนี่ย มันมันสั่งหรือว่าทำไปตามอำนาจกิเลสนั้น ซึ่งจริงๆมันก็เป็นจิตสั่งนั่นแหละ <laughs> มันไม่มีใครมาสั่งก็ตัวเราเนี่ยสั่งตัวเราเอง แต่ไม่เคยจับเนี่ยว่าโอ้โหตอนนี้กิเลสมันมาแล้วตอนนี้กิเลสมันครอบงำแล้วตอนนี้กิเลสมันสั่งงานเราแล้ว ตอนนี้กิเลสมันบังคับเราให้ทำอย่างนั้นอย่างนี้แล้ว ไม่เคยไปสังเกตไม่เคยไปจับให้ให้ได้ไล่ให้ทัน รวมไปทั้งคราวนี้ พอรู้สภาพอย่างนี้แล้วก็ยังไม่เคยที่จะฝืนมัน ไม่เคยที่จะบังคับกิเลสมันมันซะบ้างแทนที่จะให้กิเลสมาบังคับจิตเรา ก็ไม่ฝึกอีกนี่เป็นขั้นต่อมาแล้วนะหลังจากจับจิตได้แล้วนะ พอจับจิตจับอารมณ์จับความรู้สึกแล้วก็ไม่มาฝึกต่ออีกขั้นหนึ่งคือฝึกสู้กับมันฝึกฝืนฝืนใจกิเลสมันฝึกฝึกบังคับกิเลสมัน เพราะถ้าเป็นนักปฏิบัติธรรมจะต้องฝึกอันนี้ด้วย กิเลสมันถึงจะลดลงหรือว่าเราถึงจะห้ามกั้นกิเลสไว้ได้ เพราะถ้าใครไม่ฝึกอย่างนี้ต่อให้คนนั้นจับจิตได้ ว่าอ๋อตอนนี้โกรธตอนนี้รักตอนนี้ชัง แต่ก็ยังคงทำไปตามอำนาจกิเลส เพราะฉะนั้นคนนี้ยังแก้ไขไม่ได้แต่ดีขึ้นมาขั้นหนึ่งแล้วที่ที่จับจับอารมณ์ได้ ดีกว่าคนที่ไปฆ่าใครตายยังไม่รู้เลยว่าโอ้โหนี่ไปฆ่าเขาแล้ว นะไอ้ไอ้นั่นมันแย่ยิ่งกว่าอีกมันหลงเลอะแล้วไอ้อย่างนั้น แต่อันนี้ยังเออยังนับว่ามีสติถ้าจับจิตได้ยังนับว่ามีสติ แต่ยังไม่เก่งที่จะห้ามกั้นจิตตัวเองได้
นะคะถ้าอย่างถ้าเปรียบเทียบอย่าง จิตแพทย์เนี่ยนะคะ
อืม
เขาเรียนแล้วก็ เขาสามารถที่จะบอกขั้นตอนของคนที่เป็นโรคจิตได้ว่า อาการอย่างนี้แล้วมันจะพัฒนาไปอย่างนี้
จิตจิตแพทย์สามารถจะบอกขั้นตอน
ค่ะ
ของคนเป็นโรคจิตได้
ค่ะที่บอกว่า
ว่ามีขั้นตอนอย่างนี้มีเหตุมาอย่างนี้แล้วก็ทำให้ จิตมันมีอาการอย่างนี้เกิดขึ้นอ่า
แล้ว
เออแล้วไงเป็นขั้นตอน
แล้วถ้าถ้าเปรียบเทียบกับคนที่มาเรียนทางจิตวิญญาณ
เปรียบเทียบกับคนมาเรียนทางจิตวิญญาณเออ
สมมติว่า อ่าน ศึกษาทางท่านนะ
เอาอ่านจิตแล้วอ่า
ว่าท่านรู้ทางทฤษฎี
รู้ทางทฤษฎีแล้ว
ว่าว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้
ว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้
สา สามารถที่จะบอก
รู้สมุทัย รู้นิโรธด้วยอ้าวรู้รู้ตัวดับด้วยด้วยว่าจะดับยังไงอ้าว
แล้วจะสามารถที่จะ รักษา คนทั่วๆไปคือมองออกนอกตัวเองอย่างเงี้ยได้ไหมคะโดยที่ตัวเองไม่ได้ปฏิบัติ
ไหม
ที่ท่านชี้เมื่อกี้เนี่ยหมายความว่าอ่านแล้วก็ศึกษาจากตัวเองแล้วก็เอาไป
อ่า ใช่ นักปฏิบัติธรรมเนี่ยนะ เอออ่านศึกษาจากตัวเองแล้วก็
คือหมายความว่าถ้าศึกษาจากตัวเองแล้วเนี่ยจะเข้าใจคนอื่น
ถ้าเรารู้กิเลสตัวเราเองเนี่ยรับรองว่ารู้กิเลสคนอื่นแน่นอน เพราะว่ากิเลสมันเหมือนกัน
อ่ะ นี่ก็เลยเลยจะถามท่านว่าเปรียบเทียบกับพวกจิตแพทย์เนี่ย
อืม ว่าเปรียบเทียบกับพวกจิตแพทย์
นะเขาเขาเรียนรู้โดยที่เขาไม่ได้
เขาเรียนรู้คนอื่นแต่เขาไม่ได้เรียนรู้ตัวเองอ่า
เขาไม่ได้รู้ อ่ะ แล้วเขาจะ ถ้าเปรียบเทียบอย่างนี้กับคนที่มาเรียนรู้ทางพุทธศาสนาเรียนรู้ว่าทุกสิ่ง
พระโทก็มันยังไม่จริงไงเราอาตมาก็บอกไปแล้ว เพราะฉะนั้นจิตแพทย์เนี่ย ส่วนใหญ่เป็นโรคจิตด้วย ก็คุณไปดูนี่นี่ผลจริงที่มันออกมาแล้ว
กำลังจะมองกลับมาว่า
นั่นแหละ
เขาจะอยู่แต่เรื่อง
นี่นี่นี่ไม่ได้พูดเล่นนะเพราะว่าจากหลักฐานจากอะไรต่างๆข่าวที่ออกมาส่วนใหญ่เพราะว่าเขาเรียนรู้แต่คนอื่น เพราะในขณะที่คนเนี่ยนะถ้าไม่หัดจับจิตตัวเองแล้วก็ไม่หัดแก้ไขจิตตัวเองพวกเนี้ยยิ่งไปทำเก่งที่จะไปรู้คนอื่นไปแก้คนอื่นเขานะส่วนใหญ่ในที่สุดเนี่ย มันมันรับกิเลสคนอื่นเข้ามาเยอะๆแยะๆเลยโอ้โหว่าในที่สุดกิเลสตัวเองก็มีอีกตั้งเยอะ ตายสิกิเลสตัวเองยังแก้ไม่ได้เลย แล้วไปรับของคนอื่นเข้ามาอีก ตายในที่สุดหมอโรคจิตนั่นแหละจะเป็นโรคจิตมากกว่าคนไข้อีกอีกหลายเท่าเลย ตายจริงๆอืม เพราะนั้นไม่มีหรอกพระเจ้าเนี่ยท่านถึงตรัสไว้เลย ว่านักปฏิบัติธรรมเนี่ยยิ่งถ้าเป็นเบื้องต้นมาหัดปฏิบัติใหม่ๆท่านตัดรอบเลยนะคนอื่นน่ะ ท่านบอกว่า ดูตัวเองมองตนมองตน ถึงบอกว่าเริ่มที่ตัวเองนี่ก่อน เพราะฉะนั้นคนที่ยังไม่เก่งไม่เข้มแข็งเนี่ยมันจะไปอ้าขาผวาปีกไปช่วยคนอื่นได้ไง มันมันต้องช่วยตัวเองเนี่ยให้รอดให้ได้ก่อน พอเข้มแข็งขึ้นมาระดับหนึ่งอย่างน้อยๆเนี่ยต้องระดับหนึ่ง นะแล้วก็ถึงจะเออช่วยคนอื่น หรือ แม้ว่ายังไม่เข้มแข็งมากแต่รู้แนวทางแล้วก็พยายามปฏิบัติอยู่ คนที่พอจะช่วยตัวเองได้เข้าใจไหม ยังไม่ถึงกับเก่งมากแต่รู้ทางหนีทีไล่ ถ้าจะโดนกิเลสเล่นงานปั๊บมีวิธีการป้องกันตัวเองอยู่ แม้ว่ายังไม่เก่ง แต่เอาตัวรอดได้เข้าใจไหมเพราะฉะนั้นคนนี้ก็ยังพอที่จะช่วยคนอื่นที่อยู่ในฐานะ ต่ำกว่าตน หรือว่าฐานะ ใกล้เคียงตน เอออย่างนี้ยังพอจะช่วยเขาได้บ้าง
เหมือนเกื้อกูลกันนะคะ
เออเพราะว่าจริงๆศาสนาพุทธเนี่ยพุทธเจ้าท่านก็เอาทั้งประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน นะแต่ว่ายังไงก็ตามท่านก็เน้นว่า แม้ประโยชน์ผู้ผู้อื่นมากมายยังไงก็ตามก็ต้องไม่ผลาญประโยชน์ตน เพราะงั้นยังคงเน้นมาที่ตัวเราเอง เพราะเรื่องนี้สำคัญอาตมาถึงบอกว่า อาตมาพูดกับพวกโฮปไลน์เนี่ยพูดบ่อยมากเลย ว่าพวกโฮปไลน์เนี่ยแก้ปัญหาให้คนอื่นเขาทางโทรศัพท์เนี่ยนะเขามีเรื่องทุกข์อะไรมาอะไรบอก อระวังเลยนะ นะต้องรู้จัก วางบ้างรู้จักปล่อยบ้าง แล้วอย่าเอามาฟังฟังฟังแล้วอย่านึกว่ามัน ต่อให้ไม่อยากจำด้วย ต่อให้ไม่อยากจำมันก็จำได้นะ เรื่องที่มันเข้ามาเข้ามา ต่อให้ไม่ต้องอยู่ศูนย์โฮปไลน์เลยคุณบางทีคุณไปรับรู้เรื่องอะไรของชาวบ้านชาวช่องที่ไหนมา ยิ่งไม่ใช่ชาวบ้านชาวช่องที่ไหนนะยิ่งเป็นเครือญาติยิ่งเอาใกล้เข้ามาคราวนี้ยิ่งพ่อแม่พี่น้อง นะที่ที่สนิทใกล้เคียงยิ่งอยู่บ้านเดียวกันเอาแล้วปัญหาต่างๆเข้ามา คุณวางไม่ลงแล้วคราวนี้ นะยิ่งเกี่ยวเนื่องกับตัวเราก็หนักเข้าไปอีก ยิ่งวางไม่ลงใหญ่เลย บางคนเนี่ยนะไอ้ไอ้เจ้าตัวที่มันไปทำเรื่องมานี่นะ มันหลับสบายเลย เพราะว่ามันมันไม่รับผิดชอบมันไม่อะไรเลย แต่นี่คนดีนี่มันต่างกันนะบางที คนดีเนี่ยมีความรู้สึกว่าต้องรับผิดชอบมีความรู้สึกว่าต้องเอาภาระ มีความรู้สึกว่า มันควรจะแก้ไขปัญหาให้ดีกว่านี้ บางทีนอนไม่หลับเลย พอรู้มาแล้วเนี่ยคิดอยู่นะจะแก้ยังไงจะช่วยยังไงดีวะ ส่วนไอ้เจ้าตัวเนี่ยนะไม่เอาอ่าวเลยนะ มันหลับสบายหลับปุ๋ยไปเลย เพราะว่ามัน ไม่คิด อะไรจริงๆ คือจริงๆแล้วมันแย่นะไอ้พวกนั้นน่ะมันแย่ แต่ไอ้เราเองเนี่ยนะดีแต่ว่าบอกแล้ว เราเรารู้อ่ะมันรู้เสร็จแล้วเนี่ย มันก็ต้องเอาเออมาคิดมาปรุงเพราะฉะนั้นถึงในที่สุดเนี่ย พระเจ้าถึงมีบอกว่ามีพรหมวิหารเนี่ย มีเมตตามีกรุณามีมุทิตาแล้วในที่สุดต้องต้องมีอุเบกขาอยู่ด้วย มิงั้นตายเพราะว่าคนดีเนี่ย โดยสัญชาตญาณแล้ว มักจะต้องช่วยเหลือคนอื่น เกื้อกูลคนอื่น อันนี้มันเป็นสัจจะอย่างหนึ่งของคนดี เพราะคนดีจะจะต้องมีเมตตามีกรุณาคนอื่นใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย อาตมาถึงได้บอกว่าพวกที่บางทีเนี่ย รับเรื่องร้องทุกข์ พวกที่ อะไรอ่ะฟังเรื่องฟังราวบางทีบางคนเนี่ยโอ้ทุกข์มาเสร็จแล้วก็มาพูดให้เพื่อนฟังเนี่ยนะเพื่อนก็ฟัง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 เสร็จไอ้ไอ้เจ้านั่นระบายเสร็จเรียบร้อยแล้วก็หายแล้วนะสบายส่วนไอ้นี่รับมาเสร็จ เหมือนกับ มามาเทใส่กะโหลกคนนี้นะคนนี้โอ้โหหนักอึ้งแทนถ้าคนนี้นะปรับไม่เป็นไอ้นั่นไม่เป็นตาย เพราะฉะนั้นมันมันมันจะต้องรู้ตัวนี้ด้วย ถ้าไม่รู้ตัวนี้แย่จริงๆเพราะเนี่ยอาตมาถึงบอกว่าเตือนพวกที่เขา ทำงานโฮปไลน์เนี่ยเสมอๆเลยบอกอันนี้ต้องให้รู้นะ เราช่วยได้แค่ไหนช่วยไปแค่นั้นเสร็จแล้วก็ต้องหัดปล่อยหัดวางลงไปบ้าง นะมันต้องรู้จักตัดจบลงไปบ้าง แต่ช่วยเรามีความสามารถช่วยได้แค่ไหนก็ช่วยไปแล้วก็ตัดจบช่วยไปแล้วก็ตัดจบ อาตมายังเคยพูดบ่อยเลยบอกว่าเนี่ยอ่ามาเป็นสมภารเนี่ยเดี๋ยวเรื่องนู้นเรื่องนี้เข้ามามีเยอะแยะ แต่อาตมาก็ถือว่าเออเราสามารถช่วยได้แค่ไหนช่วยไป ช่วยไปแล้วก็ตัดจบ แค่ไหนก็แค่นั้น ไม่อย่างนั้นละตายเครียดตายเลย เพราะว่าอะไรช่วยไปไม่ดีก็โดนว่าอีกนะ <laughs> ช่วยไปไม่ดีก็โดนว่านะหรือต่อให้ช่วยไปดีก็เหอะ ช่วยไปดีเนี่ยมันก็ต้องมีคนชอบใจมั่งไม่ชอบใจมั่งอีกจนได้แหละ <laughs> เพราะฉะนั้นมันบางทีทั้งขึ้นทั้งล่องเลย เพราะฉะนั้นแต่เราก็ต้องตัดจบตรงที่เรียกว่าเออหนึ่งก็คือ เราทำไว้ด้วยความจริงใจ นะสองคือเราทำไปด้วย อาการที่เราคิดว่าเราเก่งที่สุดเราดีที่สุด ตามขีดความสามารถเราแค่นี้แล้วเราก็ทำไป นะอย่างที่สามก็คือผลมันจะออกมายังไงเราก็ แล้วแต่ผลที่มันจะออกมาคือไม่ไม่ไป อะไรอ่ะไม่ไปตั้งความหวังอะไรกับผลนั้น ถ้าคือไม่ตั้งความหวังอะไรกับผลนั้นเดี๋ยวเจ็บอีก เพราะมันไม่ออกมาตามที่เราหวัง มันต้องตัดรอบพออย่างนี้แล้วก็ตัดรอบ แล้วคราวนี้ ทำงานแล้วมันถึงจะเออถึงเรื่องจะเข้ามาเยอะแยะมากมายเราก็จะไม่ ไปทุกข์ไปอะไรมันมากนะ นะมันจะมันจะคลายใจได้ เพราะอันนี้เป็นวิธีการเหมือนกัน เหมือนกันน่ะที่ตะกี้คุณถามเนี่ยพวกจิตแพทย์เนี่ยเขาก็ต้องทำอย่างนี้นะ อย่างที่อาตมาบอกเนี่ย ถ้าเขาไม่ทำอย่างนี้นะ แย่เลย แต่นี่มันมัน เอ่อถ้าเขาเป็นจิตแพทย์ที่เขาเอาแต่คิดจะช่วยคนอื่นแล้วเขาไม่รู้จักดูจิตตัวเอง นะไม่รู้จักหัดปรับจิตตัวเอง ตาย รับรองว่าเดี๋ยวประสาทกิน แต่ตอนนี้เนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเป็นจิตแพทย์โลกโลกที่เขาไม่มีธรรมะเอาไว้ล้างใจเขานะ บางทีเขาใช้วิธีกลบเกลื่อนเมื่อเวลาที่เขารู้สึกเครียดกับงานมากๆนะรู้สึกว่าฟังเรื่องทุกข์เรื่องร้อนของใครมากสุมอยู่ในหัวเขาเยอะเนี่ย แทนที่เขาจะใช้วิธี ตัดใจหรือว่าใช้วิธีตัดรอบของของจิตตัวเองเนี่ยนะ เขาไม่ใช้วิธีอย่างนี้เขากลับไปใช้อย่างอื่นมากลบเกลื่อน อย่างเช่นไปเที่ยวดูหนังฟังเพลงไปเล่นกอล์ฟไปเล่นไพ่หรือว่าอะไรกลบเกลื่อนอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยไม่ค่อยรอดหมอแต่ว่ามันมันมันก็เบาขึ้นนะมันก็เบาขึ้นแต่ว่ามันไม่ได้แก้ปัญหาถูกจุดไง ไอ้เรื่องต่างๆที่มันซับซ้อนอยู่ในหัวนั้นยังคาอยู่ในหัว เพราะวันไหนที่เขาแบบว่า อ่ะมันเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นจนกระทั่งไอ้ไอ้เรื่องที่เอามากลบเกลื่อนความรู้สึกนึกคิดของเขาเนี่ย ถ้ามันมันไม่ไม่ไม่มากพอละมันไม่แรงพอกับไอ้ที่สุมเอาไว้ในหัวแล้ว เมื่อนั้นน่ะ ไม่สามารถดับได้แล้วไม่สามารถจะแก้ไอ้ที่เขาสุมสุมเอาไว้ แล้วหมอคนนั้นก็จะแย่แล้วคราวนี้ เพราะไอ้วิธีการแบบโลกโลกเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นแหละเขามักจะใช้อย่างอื่นมากลบ มาถึงบอกเนี่ยดูหนังฟังเพลงเที่ยวเตหรือว่าอะไรต่างๆเป็นวิธีกลบเกลื่อนแบบโลกโลกเท่านั้น มันไม่ได้เป็นการแก้ที่รากเหง้าของจิต นะอันนี้เราจะต้องรู้ด้วย เพราะการปฏิเสธความแท้จริงจึงทำให้มนุษย์ดิ้นกันพร่าน มีแต่ความเศร้าหมองตลอดเวลา เรามันจน เรามันโง่ เรามันการศึกษาน้อย เรามันขี้เหร่ เรามันพูดธรรมะไม่เก่ง นะอันนี้เป็นตัวอย่างที่เขายกขึ้นมา สำหรับคนที่ไม่กล้ายอมรับความจริง เป็นประเภทกลัวความจริงกลายเป็นปมด้อย วันพวกนี้ก็เลย มักจะมีมี อ่า สภาพจิต มักคิดไอ้เรื่องปมด้อยตัวเองเนี่ยเอามาย้ำตัวเองอยู่เรื่อยยิ่งย้ำมากเท่าไหร่มันก็ยิ่งยึดมากเท่านั้น เพราะจำเอาไว้ นะอย่าไปย้ำมัน หัดไปปล่อยมันออกไปบ้าง อย่ามามาเดี๋ยวเอะอะก็เอาอีกแล้ว ไม่ใช่ใครอะเราอะพูดเอง ย้ำจนกระทั่งในที่สุดนะมันเหมือนกับสะกดจิตตัวเอง จนในที่สุดเนี่ยจริงๆคนเรามันเปลี่ยนแปลงได้สัจจะเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยคนเราสามารถปรับปรุงสามารถพัฒนาจิตวิญญาณพัฒนา อารมณ์ความรู้สึกของเราเองเนี่ยได้ แต่ปรากฏว่าคนนี้เนี่ยเอาแต่ย้ำในปมด้อยของตัวเองย้ำอยู่เรื่อยย้ำอยู่ตลอดเวลา เพราะยิ่งย้ำก็ยิ่งยึดยิ่งย้ำก็ยิ่งยึดยิ่งย้ำก็ยิ่งยึด ยิ่งยึดมันก็เลยยิ่งปล่อยไม่ออกเลย ยิ่งวางไม่ลงเลย เพราะในที่สุดคนนี้ก็เลย กลัวเลย เพราะฉะนั้นใครอย่ามาแตะนะปมด้อยนี้ใครอย่ามาแตะแตะแล้วมีเรื่อง เมื่อนั้นทันที นะนั่นแหละ อืม เนี่ยไม่ยอมรับรู้ว่าการไม่มีสิ่งนั้นมันเสียหายอย่างไร มันชั่วกันนั้นหรือ ความดีความชั่วต่างหากที่ควรเป็นสิ่งที่ควรกระทำควรแก้ไข มิใช่ไปแก้ในแง่ของวัตถุหรือรูปธรรมจนเกิน จนเกินไปนะดังนั้น เมื่อจนก็ยอมรับ ความธรรมดาของความจน ไม่หวั่นไหวถือเป็นปมด้อยเห็นไหมจนก็จนสิ ไม่ได้หมายความว่าความจนหรือคนจนแล้วจะไม่มีความสุข คนรวยเยอะแยะไปเขารวย แต่เขาก็ทุกข์ อ่าเพราะฉะนั้นไม่ได้วัดกันที่ การมีทรัพย์สินสลิงคารน้อยแล้วก็หมายถึงคนจนก่อนหน้านี้อาตมาพูดไปแล้วนะยกยกตัวอย่างเราอธิบายกันไปแล้ว ว่าไม่เกี่ยวเลย คนเราจะมีความสุขไม่ได้เกี่ยวเพราะว่ามีเงินทองน้อย ไม่ใช่ไม่จริงก็ขอยืนยัน นะ ยิ่งโอ้โหเราเห็นชัดๆอยู่แล้ว นะยิ่งเป็นถึงขั้นมาเป็นอนาคาริก เป็นนักบวช ไม่ต้องมีเงินทองเลยแล้วใช้ข้าวของอะไรก็ยิ่งน้อยลงไปอีก แต่ยืนยันว่ามีความสุขยิ่งกว่าฆราวาส นะ วันเนี่ยถ้าถ้ารู้สัจจะแล้วก็พยายามพิจารณามีวิปัสสนา นะรู้ให้เข้าถึงความจน นะรู้ความรวยเป็นยังไง ก็จะทำให้คนนั้นเนี่ย จะไม่รู้สึกเลยว่าเอ๊ะเราจนแล้วมันมันจะเป็นปมด้อยตรงไหนไม่เห็นเป็นปมด้อยตรงไหนเลยไอ้ความจน <laughs> นะเมื่อโง่ก็โง่ไปสิ <laughs> สมองเกิดมามันก็อย่างนี้แหละเออ คนโง่ไม่ใช่คนเลวนะ ฟังให้ดีนะ คนโง่ไม่ใช่คนเลวนะ แต่คนฉลาดเนี่ย ถ้าเลวแล้วก็ เลว เลวอะไรอะ เลวต่ำช้าเลวอะไรเนี่ยหนักข้อยิ่งกว่าทั้งเยอะ ส่วนคนโง่นี่โง่ก็จริงแต่เขาซื่อสัตย์สมมตินะเขาซื่อสัตย์เขาทำงานทำการเป็นสัมมาชีพเป็นสุจริต อ้าวคนดีนะ คนโง่แต่คนดีนะ กับไอ้ฉลาดแล้วเลวนี่โอ้โหทุจริต นะขี้โกงคดโกงโอ้โหงั้นเลวกว่ากันนะ
และยาโจรบัณฑิตเหรอคะ
นั่นแหละจะเรียกว่าโจรบัณฑิตจะเรียกว่า โจรมหาบัณฑิต หรือว่าจะเรียกมหาโจรมหาบัณฑิตอะไรก็แล้วแต่แหละ อ่ะวันนี้ก็คงต้องพอเท่านี้